เมื่อใบกำลังเผชิญกับวันที่แย่ ทั้งเศร้าและเสียใจ แต่อยู่ๆแมวก็ชวนเข้าไปเล่นเกม พวกแกเสียใจว่ะทำไมโลกนี้ต้องใจร้ายกับใบด้วยนะ และในขณะนั้นเอง อยู่ๆแมวกับน้องที่วิ่งตามหลังมาก็บอกให้หยุด
พี่มึงเป็นอะไร
ช่วงนี้แย่ๆไม่ค่อยดีเลย
สดใสหน่อยพี่ไม่สมกับเป็นพี่เลยอ่ะ
จริง ไม่เป็นไรนะพี่ใบ ผมเป็นกำลังใจให้
ถึงพี่จะไก่ แต่โลกนี้สดใสมากๆเลยนะเวลาพี่ยิ้มอ่ะ
อุ๊ย เป็นกำลังใจที่เหมือนโดนด่า
ใช่ถึงพี่จะเล่นเกมกากยังไงพี่ก็คือพี่อ่ะอย่าเศร้าไปเลยพี่
จริง ถึงกูต้องมาแบกพี่ทุกเกมแบกหลังหักคนอะไรเล่นชิบหาย แต่ผมก็เต็มใจนะพี่ อยากให้พี่หัวเราะเยอะ
เลิกเศร้าได้แล้ว
เออ
ๆให้ของหมดตัวแล้วกูเนี่ย ไม่ร้องแล้วนะพี่
รักพี่นะครับ
ถึงพี่จะขำเหมือนม้า พวกผมก็รักพี่นะ โอโอนะครับ
โอโอนะครับ พี่สาวผม
เดี๋ยวมันก็จะดีนะอย่ากังวลไปเลยนะพี่
ถึงวันนี้จะแย่ แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะแย่กว่า เพราะงั้น
ฮะ
ยิ้มเยอะๆนะพี่ อย่าเศร้านานนะพี่ หน้ายิ่งแก่ๆอยู่ เดี๋ยวจะแย่ไปกว่าเดิม
พลังบวกเชิงลบปะวะ
รักพี่นะ
รักพี่เด้อ
ฉันก็รักพวกแกก็ได้มั้ง <laughs> สรุปนี่น้องกูมาให้กำลังใจหรือมาหลอกด่าวะ <laughs> มันจะยิ่งแย่กว่าเดิมมาพวกแกนี่แหละ